บริษัท V-SERVE Logistics จำกัด ผู้นำงานบริการด้าน Air Cargo Delivery Service ด้วยประสบการณ์มากกว่า 40 ปี V-SERVE ได้รับมาตรฐานการให้บริการดำเนินพิธีการศุลกากรนำเข้าส่งออกที่เกี่ยวข้องกับผู้ให้บริการโลจิสติกส์ การให้บริการของเราครบวงจรที่เป็นมากกว่างานเคลียร์พิธีการ โดยให้บริการเชื่อมโยงดังนี้ Air Freight ที่สามารถ Booking ได้ทุก Airport มี agent มากกว่า 10 ประเทศทั่วโลก มีรถขนส่งจำนวนมาก fleet รถขนส่งมากกว่า 280 คัน ด้านเคลียร์พิธีการนำเข้าส่งออกทางอากาศ โดยมีชิปปิ้งภายใต้บริษัทเราเอง อีกทั้งยังมี Warehouse Distribution โดยตั้งอยู่ใกล้พื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ ประกอบด้วยคลังบางนา คลังกิ่งแก้ว และคลังบางปู ที่เป็นคลังฝากเก็บสินค้าหรือกระจายสินค้าได้ สำนักงานทั่วประเทศเชื่อมโยงระหว่างสาขา ทั้งสำนักงานใหญ่ สาขาหาดใหญ่ ไปจนถึงสาขาสุวรรณภูมิ โดยประสานงานผ่าน Customer Service เพียงแค่หนึ่งคน ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด สามารถลิงก์ได้ทุกสนามบินทั่วไทย เพื่อนำเข้าหรือส่งออกไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ โดยสาขาตั้งอยู่โครงการ RK Office Park เลียบมอเตอร์เวย์ ถนนร่มเกล้า ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้น เรามีความพร้อมในการให้บริการงานโลจิสติกส์และตัวแทนออกของแบบครบวงจรโดยผู้เชี่ยวชาญ มีรถขนส่งรองรับการขนส่งสินค้าทุกประเภท ในรูปแบบสินค้าทั่วไป และสินค้าควบคุมอุณหภูมิ ประสบการณ์นำเข้าส่งออกสินค้าหลากหลายประเภท ทั้งเครื่องมือแพทย์ เครื่องสำอาง เคมีภัณฑ์ และยารักษาโรคเป็นต้น สำหรับท่านที่สนใจใช้บริการสามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ 0805847332 หรือตามเมลที่แสดงอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ